สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะ นำข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบัน สาระความรู้ต่างๆมาแชร์และอัปเดต เพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม สำคัญสุดอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆที่นี่นะคะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะ อัปเดตราคายางพุ่งทะลุ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ครั้งแรกในรอบ สาม ปี รัฐบาลมั่นใจมาถูกทางเดินหน้ายุทธศาสตร์ การตลาดนำการผลิต บริหารอุปสงค์อุปทานในประเทศนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลนะคะ ราคายางพาราแผ่นรมควันชั้น สาม ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ขยับเกิน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมเป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปี และมีแนวโน้มจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจากความต้องการในตลาดโลก โดยเฉพาะประเทศจีนที่มีการสั่งซื้อปริมาณมากหลังเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว ทั้งนี้เพื่อให้ยางพาราไทยมีศักยภาพทางการแข่งขัน เป็นที่ต้องการมากกว่าสินค้าจากประเทศอื่น การผลิตจึงต้องสอดคล้องกับความต้องการของตลาด ทั้งทางด้านราคาและคุณภาพ ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดยุทธศาสตร์ การตลาดนำการผลิตนะคะ มอบหมายให้การยางแห่งประเทศไทยหรือกยทนะคะ ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ เพิ่มมูลค่าต่อยอดและลดข้อจำกัดผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติ เจาะตลาดผลิตภัณฑ์ยางเฉพาะกลุ่ม ขยายตลาดต่างประเทศ ลดต้นทุนการผลิต โดยจะมีโครงการสำคัญเกิดขึ้นหลายโครงการนะคะ เช่น หนึ่ง โครงการสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาสินค้ายางพารา ให้แก่คนรุ่นใหม่ เพื่อสร้างบุคลากรคุณภาพสำหรับอุตสาหกรรมยางพารา สอง แผนผลักดันสตาร์ทอัพ เป็นการให้การช่วยเหลือแหล่งทุนเพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันในตลาดต่างประเทศ และ สาม โครงการ Rubber Valley เพื่อให้ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตสินค้านวัตกรรมยางพาราครบวงจรของโลก ขณะนี้อยู่ระหว่างการศึกษาความคุ้มค่า และดึงดูดนักลงทุน กยท.คัดเลือกพื้นที่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในสิ้นปีนี้นะคะ สำหรับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แม้จะมีผลกระทบต่อความต้องการใช้ยางพาราในภาพรวมช่วงต้นปี แต่การส่งออกถุงมือยางของไทย ซึ่งเป็นอันดับสองของโลก รองจากมาเลเซีย กลับมีอัตราเติบโตอยู่ที่ แปดถึงสิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยโอกาสอันน่าสนใจบวกกับศักยภาพของประเทศ รัฐบาลตั้งเป้าให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตถุงมือยางธรรมชาติของโลก ที่คาดว่าในปีนี้จะมีมูลค่าเพิ่มรวมไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น ล้านบาท ทั้งนี้กระทรวงเกษตรซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบหลักจะบูรณาการทำงานกับหลายภาคส่วน เช่นกระทรวงพาณิชย์ผลักดันเรื่องการตลาด จัดกิจกรรมส่งเสริมการส่งออกสินค้าไทยผ่านกิจกรรมจับคู่ธุรกิจ ระหว่างผู้ค้าและผู้ซื้อถุงมือยาง การทำงานร่วมกันกับศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ กรมวิทยาศาสตร์บริการมหาวิทยาลัยต่างๆ และผู้ประกอบการถุงมือยาง เรื่องงานวิจัยและพัฒนาด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีถุงยาง ควบคู่ไปกับการพัฒนาสินค้าเพื่อมุ่งเป้าตลาดต่างประเทศ รัฐบาลได้เดินหน้าในเรื่องการจัดการอุปสงค์อุปทานยางพาราในประเทศ เพราะตระหนักดีว่าจะพึ่งพิงการส่งออกเพียงอย่างเดียวไม่ได้ ที่ผ่านมามีการเร่งรัดการใช้ยางพาราของหน่วยงานภาครัฐไปแล้ว สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีแผนการใช้ยางพาราของกระทรวงคมนาคมปริมาณ หนึ่ง ล้านตัน ในโครงการอุปกรณ์ทางด้านการจราจรมากไปกว่านั้น ยังมีมาตรการการลดอุปทานยาง ตั้งเป้าทำโซนนิ่งพื้นที่ สอง ล้านไร่ ที่เป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม ซึ่งจะได้รับการส่งเสริมให้ปลูกพืชเศรษฐกิจทดแทน หรือปลูกพืชผสมผสาน คาดจะลดปริมาณการผลิตได้ประมาณ ห้าแสน ตัน เบื้องต้นตั้งเป้าหมายภายใน สาม ปี จะทำโครงการโซนนิ่งได้ สี่แสน ไร่ ราคายางพารามีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นจากความต้องการของตลาดโลกและประเทศจีน การใช้การตลาดนำการผลิตจะทำให้ยางพาราไทยมีโอกาสส่งออกมากกว่าประเทศอื่น เพราะใช้ความต้องการของตลาดเป็นตัวตั้ง สิ่งที่สำคัญขอให้สถาบันเกษตรกรผู้ประกอบการร่วมมือในการปรับตัว จะทำตามที่เคยชินโดยไม่สนใจตลาดและคู่แข่งไม่ได้ส่วนมาตรการเพิ่มปริมาณการใช้ยางในประเทศจากภาครัฐ และการลดพื้นที่ปลูกยางจะมีส่วนช่วยยกระดับราคายางในระยะยาวได้อย่างแน่นอน สำหรับโครงการประกันรายได้ชาวสวนยางได้ผ่านการเห็นชอบ ในหลักการของคณะกรรมการนโยบายยางแห่งชาติแล้ว รอเข้าสู่การพิจารณาของครม.ขอให้เกษตรกรมั่นใจว่ารัฐบาลมีมาตรการสร้างเสถียรภาพราคายางและดูแลชาวสวนยางในยามที่ราคาตกต่ำ แต่ทุกอย่างจะสำเร็จได้ก็ต้องมาจากความร่วมมือกันของทุกภาคส่วน อัปเดตล่าสุดนะคะ จากเพจรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาล เรื่องราคายางพุ่งทะลุ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม